ผมชอบคำนี้มากเลยคุณหมอเป็นคนพูดขึ้นมาเนี่ยคนแรกที่ผมได้ยินนะ Longevity 0 บาท ปีแล้วเนี่ยผมจ่ายเงินไป 5 ล้านนะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเต็มไปหมดเลย นี่ Longevity 0 บาท ทุกคนสามารถทำได้คืออะไรครับ ขอสูตรหน่อย
อันดับแรกเลยที่ผมทำนะอันดับแรกเลยนะครับก็คือใช้ชีวิตตามเวลาที่ควรจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้น คุณต้องออกไปเจอพระอาทิตย์ไม่ใช่นอนอยู่บนเตียง คุณอาจจะตื่นก่อนพระอาทิตย์เล็กน้อยแต่คุณต้องมองเห็นแสงพระอาทิตย์ในวันแรก เวลาที่คุณควรจะออกกำลังกายที่ดีที่สุดก็คือเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นแหละและเมื่อพระอาทิตย์ตก คุณเข้าโหมด slow down โหมด slow down หมายความว่าพอได้แล้ว ใคร2 ทุ่มยังไปฟิตเนสอยู่ พอเถอะครับ อันที่2ครับก็คือกินอาหารให้เหมาะกับมนุษย์ ที่ควรจะกิน สิ่งที่คุณต้องทำต่อไปก็คือ คุณต้องสะสมมวลกล้ามเนื้อแบบที่อาจารย์พูดถึง นั่นคือการจัดลำดับให้โปรตีนคือสิ่งที่สำคัญในการกิน กินคาร์โบไฮเดรตที่เป็น good carb เป็นคาร์โบไฮเดรตตามธรรมชาติ เรากินเพียงเพื่อเราต้องการพลังงานและส่วนประกอบบางอย่างเพื่อคงไว้ซึ่งสังขารที่เราเป็นอยู่ ซึ่งมันจะไปเข้ากับนิยามเรื่องของ intermittent fasting อันต่อมานะครับ ก็คือคุณต้องขยับร่างกาย สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อนั่งเฉยๆหรือนอนเฉยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ movement น้อยลง นั่นก็คือมวลกล้ามเนื้อที่เสียไป อันต่อมาครับก็คือเรื่องของจิตสังคม ตัวเราสังคมรอบข้างเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดบางคนบอกโอ้ฉันไม่ชอบเข้าสังคมไม่อะไรเลย จิตสังคมอะไรของผมที่ดีที่สุดก็คือคนที่อยู่ข้างๆตัวผมณเวลานั้นแล้วบอกไม่มีค่ะ ฉันคนโสด ฉันอยู่คนเดียว ง่ายที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คุณฝึกขอบคุณตัวเอง ขอบคุณที่วันนี้คุณกินอาหารดีๆ ขอบคุณที่วันนี้คุณคิดดีๆ ขอบคุณที่วันนี้คุณได้ทำประโยชน์ให้คนอื่น